สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 22 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพให้พี่น้องบรรเทาสุขุสุขมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะจากปู่อุบลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้คือเก่าพี่น้องตัวเลขชุดบนคู่หนึ่งชุดล่างคู่หนึ่งนะคะของปู่อุบลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ในชุดนี้ของปู่อุบลนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะอยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางตัวเลขของอาจารย์ท่านใดอยากให้ไปติดตามแนวทางตัวเลขของเซียนท่านใดก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะบัดนี้นะคะเฮากับเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่อุบลในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่คะ
เอา เจริญพรลูกเจริญพร
จ้า มื้อนี้ขน่อยก็มาถาม คือเก่าล่ะค่ะปู่คะมื้อนี้
ได้ เอาหลักสิบก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาหลักสิบก่อน
ค่ะ
หลักสิบนี่ ใช่ใช่ใช่ เอาอยู่นี่นี่แหละ หลักสิบ วิ่งศูนย์
หลักสิบวิ่งศูนย์ค่ะ
หลักหน่วยห้า
หลักหน่วยห้าค่ะ
จับคู่ให้เด้อ
ค่ะ
05 05
05ค่ะ
หลักร้อย วิ่งห้า
หลักร้อยวิ่งห้าค่ะ
จับคู่เลย505
505ค่ะ
หนึ่ง ข้างล่าง
จ้า
หลักสิบวิ่งสี่
หลักสิบวิ่งสี่ค่ะ
หลักหน่วยวิ่งหก
หลักหน่วยวิ่งหกค่ะ
จับคู่ให้ 46เม็ดเดียว
46เม็ดเดียว
แม่น
ค่ะ
บอกว่า3เม็ดนี่ผมว่า
<laughs> ค่ะหลวงตา
<coughs>
ฝันเฟินอันไหนบ้างคะหลวงตาคะ
ตอนแรกเขาไป ขึ้นไปหน้าไปเข้าไปในหมู่บ้านเขาเจ้า
ค่ะ
บอกเขียนเนี่ยมันก็บอกเขียนมันเต็มอยู่บ้านจะนวยแตกงะงะงะออก
ค่ะ
บ้านนี้ เนี่ย เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาเจ้าก็บอกอยู่นี่ หยิบมากินหรอก
ค่ะ
กินจะบ่เจ้ากินแล้วบ่จะบ่อยากมันอิ่ม
กินบักเขียบ
แม่น
ค่ะ
แม่มือผมไปจับมามันกินกินเบิดอย่างนี้เขาก็ปั่น
ค่ะ
จับลงมาบาดนี้ เอามากิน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 จนบ่อยากเลยนะ
ค่ะ
ว่า กินบาดนี้ กินแล้วบาดก็ย่างออกมาวันกลับ ย่างออกมาก็ตื่น
อืม
พอดีคำนวณเลขแล้วพอดีพอดี
ค่ะ
เอางวดก้อนนั่นก็ฝัน มันคือที่สามนี่นะ
ค่ะ
มันมาเข้ามาเขียนว่าว่างไว้ให้หน้ากุฏินี่เลย
เอายังนะคะ
บักเขียบ
โอ้บักเขียบคือเก่าน่ะ
แม่นตัวเขากำปั่น
ค่ะ
มันงะออกงะออกงะออกลูกมาไปจับจับไปก็ตีพอดีพอดี
อืม
ออกที่สามพอดี
ค่ะ
แต่ว่า <coughs> บอกว่าได้เห็นเด ใครทำอยู่ตั้งแต่เป็นที่หนึ่งให้ใครของใครบริจาคบริจาค
ค่ะ เอาบัดนี้
แล้วก็
ปู่คะฝันเห็นบักเขียบนี่ปู่สิตีเป็นตัวใดคะ กินบักเขียบนี่
เนี่ยก็ที่เรียกมันเขาเนี่ย
อืม
คือมันถือมาสี่สามไม่สีหยางเฮ็ดเลยว่ามาฝัน
ค่ะ
แล้วก็มาเสียมาให้เอาที่สาม
ค่ะ
พอถามว่ามันจะออกอยู่ปูไง นี่สี่สามหน่อยง่ายยากเกิน บ่ยากมันบ่ยากมันยากกับไผมันจะออกอยู่สี่สาม
ค่ะ
มันคำมาก เขาก็บอกว่าสี่สามถึงจะแล้วเนี่ย ป่านนี้มันถือแล้วถือเบิดนี่
ถึงทั้งบนทั้งล่างที่ปู่หมายถึงว่าถ้าปู่ฝันแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ตัวเลขสิเข้าบ่คะปู่
เอา แล้ว
ค่ะ
มันกินมันเสียที่ได้อยู่ข้างคุ้งหัวก่อน
ค่ะ
งวดก่อนที่สามมันสิจับดี
เอาสิบ่เข้าบนล่างซะบ่คะปู่คะ
มันอยู่ย่างเลย นี่ที่เสียหลายบ่ได้ซื้อ
ค่ะ
เลย นี่ นี่ล่าง78นี่
ค่ะ
คำนวณแบบเดียวกัน
ค่ะ
คำนวณ อยู่ดีคำนวณมาจะโดนแล้ว ก็เลยบ่มั่นใจว่ามันจะออกกันนะ ทีนี้ เอาข้างล่างเอาข้างล่างออก7 9ดู
ค่ะ
7บวก9มันจะได้6 6บวก9มันจะได้5 5 5บวก7นี่มันจะได้12เอา2ตัวเดียว
ค่ะ
ไปนี่ละ2บวก5ก็จะเป็น7นี่ เดี๋ยวนี้มันออก6 2 6 2นี่ บาทนี้เดี๋ยวนี้ข้างล่างเอา03บวก
ค่ะ
03กัน0 0บวก0บวก3ก็เป็น4
เอา0บวก3คือเป็น4หลวงตา
มันอยู่ในหัวนี่ ตรงหาคุณค่ามันตัว
อ๋อค่ะ
4บวก3นี่4บวก3ก็เป็น7นี่7 7นี่บวก0นี่ก็เป็น8นี่8บวก7ก็เป็น5นี่ไม่ลอง7 8ดีกว่า
ค่ะ
นี่ได้นี่เพราะนี่งวดที่แล้ว
เรางวด78วันนึงหันแม่นงวดนี้ป่ะคะปู่คะ
บอกงวดที่16
บ่สูตรที่ปู่เฮ็ด78ไหมคะแม่นสูตรที่ให้มื้อนี้ป่ะคะ
สูตรไทยมื้อนี้กัน
อ๋อ ค่ะปู่
ถ้าได้คิดว่ามันจะโดนแล้ว
จ้า
ทำไมอยู่กรุงเทพ
โอ้
ว่าว่าคนเขาอีหลีก็ว่าบ่กล้าซื้อมา
จ้า
เราไปซื้อรถซีรีส์57 ตั้ง40คู่ขึ้นดูเอา
ค่ะ
ว่าอันเบิดหมื่นกว่า
ค่ะ
นี่มันใจสุดๆเลย
งวดนี้หลวงตาปู่มักตัวใดคะปู่คะ
มักเบิดถึง46ถึง05
โอ้ทั้งบนทั้งล่างนี่
แม่น
อืม ค่ะปู่
นั่นคำกลางลอตเตอรี่เขามาไว้ให้นี่ นี่จะได้คู่ นี่6คู่12ใบ
ค่ะ
46
จ้า
505บ่มี
อืมจ้า
ตั้งเขาไว้อยู่นี่หาให้อยู่
ค่ะ
นี่ ผู้ที่บอกได้หน่อยว่า
จ้า
วิธีซื้อเด้อ
ค่ะ
46นั่น46นั่นซื้อสิเด้อบ่เปลืองเงิน
ค่ะ
เอาไปขึ้นมันแพง10คูณ100 แม่นบ่
ค่ะ
05 05นี่ 05 คือ 100 คูณ 10เข้าใจบ่
ค่ะหลวงตา
บาดนี้สามตัวละบาทเด้อ
ค่ะ
จะซื้อ80คูณ20นี่มันสิเป็น300
ค่ะ
300เป็น100 200 300 320 บาทอันนี้ซื้อเท่านี้ล่ะคือปู่บอกเด้อ
ค่ะปู่
บ่ต้องไปซื้อไปคูณหลายอย่างนี้ คูณคือปู่บอกนี่
จ้า
คูณใช้บ่จักบาทนี่100 200 300 320 บาท
จ้า
นั่นน่ะบ่ให้ไปซื้อผู้เดียวเพื่อไปฟังเลขผู้ใดแล้ว
จ้า
บ่ต้องไปฟังดอก
จ้า
ผู้ใดผู้เราไปหาซื้อมาได้อลูกเด้อ
จ้าขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่
เจริญพรลูกเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่อุบลค่ะตัวเลขชุดบนนะคะพี่น้องคะบนหลักร้อยวิ่งหาหลักสิบวิ่งศูนย์นะคะพี่น้องคะหลักหน่วยบนวิ่งหานะคะตัวเลขเม็ดเดียวคือหา05แล้วก็05ชุดบนนะคะพี่น้องคะบนนี้ตัวเลขชุดล่างค่ะหลักสิบล่างวิ่ง4นะคะหลักหน่วยล่างวิ่ง6ตัวเลขเม็ดเดียวคือ46พี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมด้วยค่ะเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะตัวเลขชุดนี้มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะก่อนที่สิลงทุนนะคะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงค่ะพี่น้องคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากปู่อุบลค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ